เวลา 17:29 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมหลวงพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ นายพงษ์สารสิน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 สิริอายุ 93 ปี นายพงษ์สารสินเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2470 เป็นบุตรของนายพจน์และท่านผู้หญิงสิริสารสิน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน สหรัฐอเมริกา จากนั้นกลับมาทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วย้ายไปที่กรมประมวลข่าวกลาง ปัจจุบันคือสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ พร้อมเป็นอาจารย์พิเศษที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นได้เข้าไปบริหารธุรกิจเครื่องดื่มโคคาโคล่า ประเทศไทย เนื่องจากบิดาเป็นผู้ถือหุ้น โดยได้ปรับปรุงขยายกิจการและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด พร้อมวางแผนการขยายกิจการ ทำให้ธุรกิจเติบโต นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในวงการการเมือง โดยร่วมกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก่อตั้งพรรคกิจสังคม และดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรค และลงรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้รับเลือกติดต่อกันมารวม2สมัย โดยเคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศ หลังจากวางมือทางการเมือง กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด และประธานกรรมการบริษัทฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงมาลินี วรรณฤกษ์ มีบุตรธิดารวม3คน